ำเร็จง่ายๆเลยห้อยพระ นะห้อยพระของท่านนะครับบูชาตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับอธิษฐานจิตนะครับอธิษฐานถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็หลวงปู่หลวงพ่อองค์นั้นนะครับ ตามที่ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับผมรายการ Big Ass พาไปชมครับพบกันต้องมีความสุขมีความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นแน่นอนครับ ผมได้ ไปทั่วประเทศนะครับเดินทางทั่วประเทศแล้วก็ ประเทศเพื่อนบ้านก็ได้มีโอกาสได้ไปนะครับทำรายการก็มีโอกาสได้ไปแบบนี้แหละครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะไปวัดสำคัญสำคัญนะครับ ตั้งแต่ปี 2549 นะครับ ก็เป็นเวลา 10 กว่าปีแล้วนะครับจริงๆก่อนหน้านั้นอีกนะฮะ มีโอกาสได้พบนะฮะบารมีหลวงปู่หลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ ไปที่ไหน นะครับท่านก็มักจะมอบพระให้ ไปที่ไหน ท่านก็จะมอบความเป็นสิริมงคลให้นะครับพระที่ท่านมอบให้มักจะมี ประสบการณ์ปาฏิหาริย์แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีโชคลาภ นะครับอธิษฐานจิตสมความปรารถนาครับ วันนี้ก็เช่นเดิมครับเช่นเคยครับผมนำพระนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระผงหรือพระสมเด็จหรือสมเด็จนางพญาหรือพระรูปเหมือนรูปหล่อก็แล้วแต่นะครับของปู่หลวงพ่อ ครูบาอาจารย์วัดสำคัญสำคัญนะครับทั่วประเทศทั่วไปนะครับก็ถือโอกาสมาสืบอายุพระพุทธศาสนาด้วยการนำภาพถ่ายทั้งภาพนิ่งทั้งภาพวิดีโอนะครับเพื่อมานำเสนอให้นะครับท่านทั้งหลายได้คิดถึงพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี คำสั่งสอนของหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่ท่าน ได้สั่งสอนลูกหลานไว้นะครับ ให้เป็นคนดีครับหลายๆท่านหลายๆที่ผมไปมาท่านบอกเป็นคนดีไม่ยากหรอกวิทยามีศีลห้ามีศีลห้านะครับรัก และบูชาคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้มีพระคุณนั่นแหละนั่นแหละสำเร็จง่ายๆเลยห้อยพระ นะห้อยพระของท่านนะครับบูชาตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับอธิษฐานจิตนะครับอธิษฐานถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็หลวงปู่หลวงพ่อองค์นั้นนะครับ ตามที่ท่านปรารถนาครับท่านจะเดินทางไปที่ไหนท่านจะทำธุรกิจกิจการงานต่างๆนะครับท่านจะทำการค้าท่านจะค้าขายท่านจะ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับตั้งจิตอธิษฐานโดยถูกต้องตามศีลธรรมแล้ว สำเร็จไม่ยากนะครับสำเร็จแน่นอนสำเร็จง่ายๆ แล้วก็มีประสบการณ์มีตัวอย่างมาแล้วมากมายครับ